สวัสดีครับ วันนี้ก็มีมือถือมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็น One Plus 8 Pro ซึ่งห่างหายจากการทำคลิปไปได้ค่อนข้างนานละ ก็วันนี้จะนำเจ้าตัว One Plus 8 Pro เครื่องนี้นะครับ มาทำการแฟลชเป็น Custom ROM .os นะครับ ก็เป็น Android 11 นะ .os Android 11 แล้วก็จะทำการ root แล้วก็ลงพวกแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อใช้ในการกดงานแอปพลิเคชัน Line Man นะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย อันดับแรกก็ให้เราปลด Boot Loader ของเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาทำการ sideload เจ้าตัวไฟล์ ROM กัน ครับ ก็เดี๋ยว reboot เข้าสู่โหมด Fast Boot กดปุ่มลดเสียงค้างไว้นะครับ ครับ แล้วก็ Advanced จากนั้นก็ Reboot Bootloader แล้วเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อสาย USB นะครับ แล้วผมก็จะมาที่เจ้าตัว Platform Tool ของผมที่มีไฟล์ ROM ของเจ้าตัว 8 Pro อยู่นะ ก็ผมจะพิมพ์ในช่องที่อยู่นะครับ แล้วก็พิมพ์แบบว่า cmd ผมจะแฟลช TWRP ก่อน เป็น Custom Recovery Lineage นะครับ ที่ผมจะแฟลชเข้าไปก็จะพิมพ์คำสั่งว่า cmd แล้วก็จะได้หน้าต่าง command ขึ้นมา แล้วก็จะพิมพ์คำสั่งว่า fastboot flash recovery นะครับ แล้วก็จะลากไฟล์เจ้าตัว recovery lineage เข้ามา แล้วก็จะกด enter เพื่อแฟลชเจ้าตัว custom recovery นะ จากนั้นที่มือถือก็จะทำการ reboot เข้าสู่โหมด recovery นะ ก็จะเป็นโหมด recovery ครับ แล้วก็จะทำการแฟลชเจ้าตัวไฟล์ ROM ด้วยการใช้คำสั่งอัปเดตนะครับ แล้วก็ apply from adb แล้วเราจะ sideload เจ้าตัวไฟล์ ROM เข้ามาในโหมด ADB ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้ Platform Tool ในการ sideload เข้ามา ก็ผมจะไปที่ drive H ซึ่งเก็บเจ้าตัวไฟล์ ROM ที่อยู่ในPlatform Tool ของผมนะครับ แล้วก็จะในช่องค้นหาก็จะพิมพ์คำว่า cmd แล้วก็จะได้หน้าต่าง command ขึ้นมา แล้วก็จะพิมพ์คำสั่งว่า adb sideload นะครับ แล้วก็เว้นวรรคจากนั้นก็จะลากเจ้าตัวไฟล์ .os เข้ามาใส่ในนี้ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะพิมพ์กด enter ที่มือถือของเราพร้อมกันกับตัวนี้ มันก็จะทำการแฟลชไปพร้อมๆกันนะครับ ในระหว่างนี้เราก็รอจนกว่ามันจะติดตั้งจนเสร็จนะครับ ถ้ามันขึ้นให้กดอะไรเราก็กด yes ไปเลยนะครับ อย่างนี้ขึ้นให้กด yes เราก็กด yes แล้วก็ yes อีกทีหนึ่ง เมื่อติดตั้งไฟล์ ROM เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะย้อนกลับมาที่หน้า Apply from ADB นะครับ แล้วก็ ถอดสายได้เลยเป็นการเสร็จสิ้น แต่ถ้าจะให้ดีจะให้อัพ reboot แล้วก็อัปเดตเป็นอีกสล็อตหนึ่งนะครับ ในการติดตั้งแฟลชแต่อันนี้ก็คือจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก็จะ ทำการ Factory Reset ข้อมูลนะครับ แล้วก็จะ Reboot System ครับมือถือของเราก็ reboot มาที่ boot animation .os เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอจนกว่ามันจะ เปิดเข้าสู่หน้าการตั้งค่าการใช้งานครั้งแรกนะครับ โอเคครับ ก็บูตมาสู่หน้าการตั้งค่าเริ่มต้นการใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราตั้งค่าการตั้งค่าต่างๆไปได้เลย โอเคครับ ก็บูตมาสู่หน้า home .os เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะทำการ root ตัวเครื่องกันนะครับ ก็ จะทำการติดตั้ง root แล้วก็ติดตั้งพวก custom module ต่างๆนะครับ แล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้จะเป็นการติดตั้ง Magisk ด้วยการ sideload นะครับ ก็จะไม่ได้แฟลชใน TWRP นะ เพราะตัว TWRP ของรุ่นนี้ซึ่งเป็น Android 11 ยังไม่มีนะครับ ก็จะทำการ sideload เจ้าตัวไฟล์ Magisk เข้ามา จะทำการเปลี่ยน Recovery นะครับ ก็จะใช้ Recovery เป็นของ Lineage ซึ่งจะสามารถแฟลช ตัว sideload ได้ ก็จะ นำ Recovery ของ Lineage มาใส่แทน เรียบร้อย โอเคครับ ก็มาที่ Recovery Lineage แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการอัปเดตอีกทีหนึ่ง ก็เนี่ยนะครับ ก็ ADB Sideload เหมือนเดิม เอาไฟล์ Magisk เข้ามา โอเคครับ ก็ทำการแฟลช เรียบร้อย ก็กด yes ไป โอเคครับ ก็เป็นการแฟลชเจ้าตัวไฟล์ Magisk เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการรีบูตตัวเครื่องเลยนะครับ ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการปรับสเกลเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อให้แอนิเมชันการเคลื่อนไหวของหน้าจอนั้นดูรวดเร็วและสวยงามขึ้นนะครับ
Tapi hok mengak.
ก็จะเปิดการแก้ไขผ่าน ADB นะ
Mungkin ติดตามพัสดุ
มันติดฟอยล์ ก็จะใช้ command ที่หน้านี้แล้วนะครับ ในการเปลี่ยนเจ้าตัว Animation Scale ภาพเคลื่อนไหว
Kok mahapa isok eh? Ya tamaran ya kalau ya wilek saya buat ya.
โอเค เรียบร้อยครับ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ มือถือเครื่องนี้ก็
Ya buku ramah
เสร็จเรียบร้อย
lepek deh, enggak apa.
ลงรูทแล้วก็ลงทุกอย่างให้เรียบร้อยละแล้วเดี๋ยวจะมารีวิว
Apa tulik mung tu kat
ครับ ก็ติดตั้ง Magisk เรียบร้อยแล้ว
ya Allah, jadi ke beng. <laughs> Jadi ke tuan nak laisau.
ครับ Magisk ของเราก็จะถูกติดตั้งอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ก็ทำถูกการรูทเรียบร้อยเครื่องแล้ว แล้วก็จะหลังจากนี้ก็จะติดตั้งแอปพลิเคชันที่จำเป็นลงบนตัวเครื่องนะครับ ก็จะมี FKM นะครับ อันดับแรกเลย
Ada. Tapi ya oh ya saya ada masa tapi mung nak kerak kuasa ya mung nak.
โปรแกรมที่ผม เลือกจะติดตั้งก็จะเป็น FKM นะครับ
Lek ambil ngabung. Oh, kak baju. Ya duk jual baju hok buat tu hok pia lah.
แล้วก็โปรแกรม Root Booter นะครับ
Oh, kak tu eh nanti kalau nak kereta kali ngaku tak.
ก็จะใช้เป็น Speed Boot กดรูปกุญแจกด Yes
Eh, buku ramah.
ครับที่ FKM ของเราก็
Jadi kena buat kurang baik.
ด้วยตัวค่าเริ่มต้นนั้น GPU มีอยู่แค่ 587 MHz นะครับ Maximum 587 MHz ทีนี้ผมจะทำการ Overclock มันขึ้นมาอีก เดี๋ยวทำการ overclock มันนะครับ ตัวนี้ก็จะถูกปรับเป็น performance เรามาทดสอบตัวเครื่องด้านต่างๆกันก่อนนะครับ ตัวกล้อง ก็ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ คุณภาพกล้องก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมาย นะครับ กล้องหน้ากล้องหลังก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน Wi-Fi Bluetooth ก็สามารถใช้งานได้อย่างปกตินะครับ แล้วก็ตัว ROM ตัวนี้ มีโหมดต่างๆ ฟีเจอร์ต่างๆ ที่แบบ ให้เลือกใช้แบบเยอะมากเลยครับเนี่ย Dolby Atmos อย่างนี้นะครับ
เฮง
แล้วก็ในหมวดการหมวดหมู่การตั้งค่า ตัวการแสดงผล ก็มีตัวโหมดธีมมืดมาให้ปรับ แล้วก็ เจ้าตัว refresh rate ก็มีให้เลือก 60 กับ 120 Hz นะครับ 2 ตัว เราก็จะเลือกเป็น 120 Hz ทั้ง 2 ตัวเลย
Iya.
นะครับไอคอนดูสวยงามนะครับ ไอคอนตัว ตั้งค่าต่างๆ ก็ ดู
Orang dok bambrong apa?
น่าใช้สวยงามมากกว่า ROM อื่นๆที่ผมเห็นมาได้เยอะ ROM ตัวนี้ถูกบิวดัดแปลงมาจาก
Orang dok pakai lotion
ROM Pixel นะครับ
bambrong lah ni apa?
แต่ตัวจริงตัว ROM นั้นคือ .os นะครับ .os beta 5.1.1 นะครับ เป็น Android 11 นี้นะครับ Droid on time ถึงเวลาของ Droid นี่ครับ เดี๋ยวจะทำการ overclock ตัวเครื่องกัน ก็มือถือของเราก็จะถูกเปลี่ยนเป็น 700 เมกะเฮิรตซ์นะครับ นี่นะครับ ก็ Max Frequency ถูกเพิ่มมาเป็น 700 เมกะเฮิรตซ์นะ นี่นะครับ
Apa?
เป็น 700 เมกะเฮิรตซ์ทั้ง Minimum Maximum เราก็จะลองปรับเป็น 700 เมกะเฮิรตซ์ดู